สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำแปลงพัดลม จากไฟ AC เป็น DC สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ที่ผมสั่งมา ชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พร้อมตัว control ปรับรอบนะครับ นี่ แล้วเรามาประกอบกันเลยนะครับ ตัวเดิมก็คือมันจะเป็น ทุ่นขดลวดเดิม ที่เป็นพัดลมไฟ AC นะครับ แล้วเราก็ถอดออก ก็มาประกอบประมาณนี้นะครับ นี่ตัวนี้เขาจะแถมน็อตมาให้เป็นน็อตสี่ตัวนะครับ แล้วก็ ขันเข้าไปเลย ตัวนี้ มันก็แล้วแต่ยี่ห้อของพัดลมตัวเดิมนะครับ ว่าเราจะใช้เป็น เอาทุ่นออกแล้วก็จะมี ลูกปืนมีอะไรนะครับ ก็ขันเข้าขันเข้านะครับนี่ ตัวนี้ผมใช้เป็นน็อตสี่ตัวยาวที่เขาแถมมาให้นะครับ หรืออีกตัวหนึ่งก็คือที่ผมทำมันจะ เป็นใช้เป็นน็อตสั้นนะครับ ขัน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 เข้าเลยนะครับ ตอนนี้ใช้สำหรับเวลาไฟดับนะครับ เพราะแถวบ้านตอนคืนไฟชอบดับแล้วที่บ้านมีเด็กนะครับ ก็เลยแก้ปัญหาโดยการ ทำพัดลม ไว้สำหรับคีบแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ขันเข้ากันเลยนะครับ ขันเรื่อยๆครับ ก็ ขันให้มัน แน่นไปทุกตัวเลยนะครับ เพื่อล็อกมอเตอร์ไม่ให้มันขยับเขยื้อนนะครับ
ไปหาซื้อหุ่นที่ไหนวะมาตั้งใส่กับผมขานี่วะ
อืม
จะมีว่าดีกันไหมมันบ่มีไหม
นะมันมีเขาเฮ็ดมาสำหรับบ่ให้มันต่อกันเนาะ
ฮะ เรื่องอะไรวะ
พอหุ่นอันนี้มันก็ฮอดช่วงเอว
แม่น
เสื้อมันก็ลงมาฮอดสะโพกจังซี้นะ
อ่าเสร็จแล้วก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เช็คว่ามันอยู่ตรงกลางหรือเปล่า หมุนดู ตัวนี้สามารถทำ สายทำอะไรได้ปกตินะครับ ตัวนี้เป็น มอเตอร์พัดลมมือสองนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว control ปรับรอบความเร็วของพัดลม ก็ง่ายๆนะครับขั้นตอนการต่อก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
อยากดูหนังวะโอเคค่ะที่ว่า เออ
แดงบวกดำลบ ก็ตัวเข้า control ก็มี บอกว่าเป็นมอเตอร์และเป็นไฟ จุดเข้าจุดออก แค่สี่จุดนะครับ ก็ปรับให้มันได้กึ่งกลางนะครับ ปรับแล้วก็เช็ค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมประกอบ นี่นะครับอันนี้ เสร็จเรียบร้อยพร้อมประกอบ อ่าอันนี้มาดูกันนะครับ ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าหมุนดู เย็นมากเลยอ่าเรามาดูนะครับ มาดูแกะดู ตอนนี้ผม จะเป็นมอเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ ที่ผมเป็นใช้เป็นน็อตสั้น นี่ เพราะมอเตอร์ผมสั่งมาเป็นสองตัวนะครับ นี่จะเป็นตัวปรับ volume ความเร็วนะครับ ปรับ control ตอนนี้ผมก็จะใช้เป็นแจ็ค
เอาเงินไปจ่ายที่ตุ๊ก
สะดวกพกพามาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะต่อประมาณนี้นะครับ ต่อเป็นเข้าแบตเตอรี่แล้วก็เข้ามอเตอร์ก็จะมีสายบอก ง่ายๆ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยอ่าขอบพระคุณมากครับ